จักรยาน SRM นะครับ ลูกค้าส่งมาก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ลูกค้าได้ไป เปลี่ยนอะแดปเตอร์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของ SRM เดิมนะครับ ก็ ลูกค้าไปให้ร้าน อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัดต่อเปลี่ยนสาย อะแดปเตอร์เป็นตัวใหม่นะครับ เห็นแจ้งว่าอะแดปเตอร์ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ตัดต่อเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ ใหม่ สอง แอมป์นะครับ จากของเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้าน RockleeBike ดำเนินการ ตรวจเช็ค คอมพิวเตอร์ไมล์จักรยานนี้ก่อนนะครับ เห็นว่าได้มีการ ดัดแปลงเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็เกิดอาการ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ